ครับผมพลายพยัคฆ์ ส.สมหมายครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็เดือนหนึ่งครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายเพชรสี่หมื่นครับ
ก็อยู่ที่ใต้เนาะก็อยู่ที่นู่นเลยและอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเรา
ครับ ครับ ก็มีหลายตัวครับมีสมิงแดงพี่โอคิริสหลายคน
ก็เพื่อพี่ๆที่อยู่นั่นช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับ อายุ20ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
183ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
59 60
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
เราวันนี้เรามาเจอแก่นแก้วเนาะ
ครับ
ยังไม่เคยเจอแน่นอน
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ครับ ก็ดูอยู่ครับ
เขามวยสไตล์
มวยฝีมือครับมวยซ้าย
แล้ววันนี้มาเจอเขาเนี่ยเราวางเกมวางแผนไงดี
ก็มีหมัดมีศอกมีเข่ามาครับ
ตามสไตล์เรานะแล้วเดี๋ยวมีอะไรค่อยแก้ไขอาวุธบนเวทีทีหนึ่ง
ครับ ครับ
ล่าสุดเลยเราต่อยไว้ที่
ต่อยที่อตก
อรกนั้นต่อยกับ
เพชรแปดริ้ว
เป็นไงบ้าง
ก็ชนะครับ
ชนะคะแนน
ครับ
วันนั้นต่อยอยู่เวทเท่าไหร่
ก็124ครับ
ก็เวทนี้เลยแล้วกี้ลองสอบหนักแล้วเป็นไง
ครับ ก็เกินอยู่ปอนด์กว่า
ปอนด์กว่าก็คือเหมือนวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสาย
ครับ ครับ
ร่างกายไฟนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ก็ประมาณ 3-4 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
80 ครั้งครับ
เราคนจังหวัด
จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชเป็นกำลังใจผมด้วยครับจะทำให้เต็มที่ครับ
วันนี้คู่เอกช่องทูนะ
ครับ
ขอให้น้อยโชคดีครับ
ครับผมเก่งแก้วสอบุญมีฤทธิ์
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณ1 เดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอบุญมีฤทธิ์ครับ
อยู่ที่เดิมเลยที่ปิ่นเกล้านี่เนาะแล้วมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมไฟนี้
ครับผม ครับ มี ไปยิ้มฉลามดำรักสยามครับเพื่อนๆในค่าย
ก็เพื่อนในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ18ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
168
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
61ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้มาเจอกับพลายพยัคฆ์เนาะ
ครับ
สูงใหญ่เคยต่อยกันไหม
ยังครับ
ครั้งแรกด้วยได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษามาครับ
เขามวยสไตล์
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจออย่างเงี้ยเราเจอวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตาม สไตล์แล้ว
ต่อยตามสไตล์ไปแต่ไงก็เก็บอาวุธเขาให้อยู่แค่นั้นเอง
ฝีมือ ครับผม
ล่าสุดต่อยไปที่
ต่อยที่อ้อมน้อย
ออมหนอยวันนั้นต่อยกับ
สมานชัยครับ
เปมั่งวันนั้น
ก็ชนะคะแนน
ชนะคะแนน
ครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
126ครับ
126วันนี้ต่อย124เนาะเมื่อเช้านี้สอบหนักยัง
ครับ สอบมาแล้ว
เป็นไงเกินหรือขาด
ก็เกินนิดหน่อย
ประมาณ
.6ครับ
ก็มาวิ่งตอนเช้ายืดเส้นยืดสาย
ใช่ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะวันนี้พร้อมเอาชนะ
ครับ กับใคร
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณ5 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ก็60-70
เราคนจังหวัด
นครศรีธรรมราช
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากเชียร์แก่นแก้วด้วยครับวันนี้จะเอาชัยชนะกลับค่ายให้ได้
วันนี้คู่เอกช่องทูนะขอให้โชคดีครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ